ชาวเน็ตเดือดงงใจคุณแม่ไปบวชเป็นแม่ชี บริจาคทรัพย์สมบัติทั้งหมดเกือบ 30 ล้านเข้าการกุศล ไม่เหลือเงินให้ลูกเลยสักบาทเดียว จนลูกต้องไปกู้เงินเรียนมหาวิทยาลัย คนงงทำแบบนี้เกินไปไหม บอกสงสารลูกจริงๆ เรื่องราวจะเป็นยังไง Khaosod รีแคปสรุปจบใน 3 นาทีจะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในอินเทอร์เน็ตของจีนค่ะ เรื่องนะคะเกิดขึ้นเมื่อ vlogger ของช่องจีน ไปสัมภาษณ์แม่ชีคนหนึ่งในนครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ตอนแรกก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรค่ะ แต่พอได้ฟังเรื่องราวของเธอคนนี้แล้วน่าสนใจจริงๆค่ะ แม่ชีที่ไม่ได้บอกชื่อคนนี้เข้ามาโกนหัวบวชตั้งแต่ปี 2562 ค่ะ เธอไม่ได้สละแค่ผมและเสื้อผ้า แต่เธอยังสละทรัพย์สินส่วนตัวทั้งหมดไปด้วย แม่ชีบอกว่าหลังจากที่เธอบวช เธอก็ขายบ้านแล้วก็เอาเงินทั้งหมดไปบริจาคเป็นการกุศล รวมๆแล้วก็ประมาณ 5.8 ล้านหยวน หรือประมาณ 29 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ที่เป็นปัญหานะคะก็คือแม่ชีเอาเงินทั้งหมดไปบริจาค และไม่ได้แบ่งไว้ให้กับพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวของเธอเลยแม้แต่บาทเดียว แม่ชีบอกว่าพ่อแม่ของเธอน่ะเข้าใจและมองโลกในแง่ดี พ่อแม่บอกว่าเงินทั้งหมดเป็นเงินของเธอ เพราะฉะนั้นจะเอาไปทำอะไรมันก็เรื่องของเธอ แต่ว่าลูกสาวของเธอนั้นไม่เข้าใจถึงขั้นโกรธเลยด้วยซ้ำที่แม่ตัดสินใจแบบนี้ แม่ชีบอกว่าลูกสาวของเธอต้องไปกู้เงินเรียนมหาวิทยาลัย พอเรียนจบก็คงไปสอบเพื่อหาใบประกอบวิชาชีพ แต่งงานแล้วก็ซื้ออพาร์ตเมนต์ ลูกสาวคงหวังว่าแม่จะช่วยออกค่าอะไรให้เธอได้บ้าง เธอบอกว่าครอบครัวของเธอก็รู้สึกสงสัยเกี่ยวกับการที่เธอมาบวชเป็นแม่ชี และไม่สนับสนุนการบริจาคเงินทั้งหมด แม่ชีให้เหตุผลว่าครอบครัวของเธอยังมีความคิดแบบฆราวาสเลยมีทัศนคติแบบนี้ค่ะ แน่นอนว่าคลิปสัมภาษณ์นี้นะคะ เผยแพร่ออกมาเรียกได้ว่าที่จอดไม่พอ เพราะว่าทัวร์ลงแม่ชีอย่างหนักเลยล่ะค่ะ คนดูคลิปนี้มากกว่า 220 ล้านวิว คนเป็นหมื่นคอมเมนต์รัวๆ วิเคราะห์วิจารณ์แรงจูงใจของคุณแม่ที่บริจาคเงินทั้งหมดให้การกุศล แต่ไม่ให้เงินลูกสาวเลยแม้แต่บาทเดียว เว็บไซต์ South China Morning Post สื่อฮ่องกงรายงานว่าคนจีนคอมเมนต์หนักเลยค่ะ บางคนก็บอกว่าฉันไม่เข้าใจแม่ชีเลยจริงๆ ถ้าเธอไม่อยากแบ่งเงินให้ลูกสาวแล้วจะมีลูกทำไมตั้งแต่แรก การดูแลลูกก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของแม่ไม่ใช่หรอ ขณะที่อีกคนก็บอกว่าแม่ชีต้องเป็นบ้าหรือไม่ก็เห็นแก่ตัวมากแน่ๆ ถ้าคุณไม่ช่วยเหลือครอบครัวของตัวเอง คุณจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไง ขณะที่อีกคนนะคะก็พูดแรงเลยค่ะ บอกว่าคุณอาจจะเป็นชาวพุทธที่ดี แต่คุณไม่ใช่แม่ที่ดี ได้ยินแบบนี้อาจจะสะอึกกันเลยทีเดียวค่ะ เอาจริงๆ เรื่องนี้มันก็มองได้หลายทางค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าก็เป็นเงินของแม่ชี เพราะฉะนั้นเธอก็มีสิทธิ์แบบ 100% ที่จะจัดการเงินหรือว่ายกเงินให้ใครก็ได้ตามที่เธอต้องการใช่ไหมคะ และลูกที่เข้าเรียนมหาวิทยาลัยก็ถือว่าโตในระดับหนึ่งแล้ว แต่การปล่อยให้ลูกต้องใช้ชีวิตแบบยากลำบาก ทางที่คนเป็นแม่สามารถช่วยเหลือได้ อันนี้ก็ไม่แปลกค่ะ ที่ทำให้คนที่ได้ยินเรื่องนี้ก็ต้องเกาหัวแบบงงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้กันแน่ Khaosod รีแคปสรุปจบใน 3 นาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ